สีลัพพตปรามาส ชื่ออาจจะฟังดูยาก แต่ความหมายของมันคือ ความยึดมั่นในศีลและวัตรปฏิบัติ อย่างงมงาย อย่างผิดวัตถุประสงค์ นี่คือกับดักที่น่ากลัวที่สุดของผู้แสวงหาธรรม คือการหลงคิดว่า เพียงแค่การทำตามรูปแบบ การรักษาศีลอย่างเคร่งครัด การสวดมนต์ยาวๆ การกินเจ การนุ่งขาวห่มขาว หรือการทำพิธีกรรมต่างๆ จะช่วยให้ตนเองบริสุทธิ์หลุดพ้นได้ โดยที่ไม่ได้ขัดเกลากิเลสภายในใจเลย เจ้าเพียรของเราติดกับดักนี้อย่างจัง เขาภูมิใจมากที่เขาถือศีลแปดได้ครบถ้วน เขาภูมิใจที่เขานั่งสมาธิได้วันละหลายชั่วโมง แต่ความภูมิใจนั้นมันกลับกลายเป็นมานะทิฏฐิที่ทำให้เขามองคนอื่นด้วยสายตาที่ดูแคลน เขาหงุดหงิดเมื่อเห็นคนอื่นไม่สำรวม เขาตำหนิคนที่ศีลไม่เท่าเขา เขารู้สึกว่าตัวเองวิเศษกว่าคนอื่น เพราะเขาปฏิบัติธรรม นี่แหละคือการแบกศีล แบกธรรม เอาไว้บนบ่าจนหนักอึ้ง การรักษาศีลของเขาไม่ได้เป็นไปเพื่อความเบาสบาย ไม่ได้เป็นไปเพื่อการละวาง แต่เป็นไปเพื่อการสะสมตัวตน เพื่อให้ตัวกูดูดี เพื่อให้ตัวกูเคร่งครัด เพื่อให้ตัวกูได้ขึ้นสวรรค์ เปรียบเหมือนคนแบกเรือ เรือนั้นมีไว้สำหรับข้ามฟาก เมื่อเจ้าข้ามฝั่งได้แล้ว เจ้าควรจะจอดเรือไว้ที่ท่า